สวัสดีครับ ผม Yic Yoi นะครับ อยู่กันในเกม Rov กับฮีโร่ฟลอเรนติโนครับผม ก็ตอนนี้ชนเลนกับอันเลน
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
มาเปิดเกมเข้าไปแทงคีปก่อน
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
อุ้ยอุ้ยโอ้โห ต้องจ่ายฟิกว่ะ ไม่งั้นแม่งได้ยาวเลย เดี๋ยวรอสองก่อน เอามาดิ
จ้วง
จะไปไหน มาดิ อุ้ย
ขอให้โชค
ของมันมีตันลงพื้นไหม
ถูกโจมตี รวมตัว
โอ้โห
ดูบัฟฟ้าให้ที
นี่ถ้าไอ้หลามไม่มานี่ผมเอาแม่งแน่ๆแหละ
หายไปแล้ว
โอเคครับผมก็เก็บเลือดหลังป้อมก่อน ยังไม่กลับหรอก ไม่อยากเสียเวฟช่วงต้น อ่ะ มาครับผม ไม่รู้ว่าเลยมัน อ๋อ มันไปอยู่นู่น โอเค มันเคลียร์เวฟก่อนเลย ผมกะคลิปมันแล้วไม่รู้ว่ามันเดินไปไหนอ่ะ เอายังไม่สี่ด้วย สวย มา นี่ นี่ไง โอ้โห ไม่ตายอีก เอ้า สวย โอเคครับผม หลังจากมันโดนไปก็เซฟเลย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหม
รวมตัว รีบไปกันป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ขอให้โชคเข้าข้าง
โอ้โห แล้วมันรอเพื่อนมานี่เอง ไอ้หลาม อุ้ย เอาใหญ่ อุ้ย มาดิ เฮ้ย มึงอย่าลุ้มดิ โอ้โห
ชิดยกจ้วงแทง
มันมาว่ะ มันทิ้งคีปว่ะ ตอนแรกคิดว่าถ้ามันตีคีปนะ ผมสวนไอ้หลามได้อยู่ แต่มันทิ้งคีปมาเพื่อจะมาช่วยไอ้หลามมาดิ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
แย่เลย ถ้าบวกไปนี่ตายห่าเลยเมื่อกี้ โอเคครับผม เดี๋ยวเคลียร์เวฟเสร็จก็เดี๋ยวกลับบ้านเติมเลือด อ่ะครับผม แล้วก็สลับเลนไปเลย พอดีเลนบนมันแตก อ้าวแล้วโจ๊กมานี่
มาดวลกับ
อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ มา
ว้าว
นี่ไง ปึ๊บ เอ้ย ไปไหน โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย มัน โอ้โห เอ้ย มันรอด ไม่เป็นไรรอดก็รอดไป
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันนะ
และหลามยังรวยอ่ะ
ป้อมเลนของเรา
แถวนี้มีสาว
โอเคครับผม ก่อนหน้านี้ก็เหตุการณ์สงบ ไม่มีอะไร ก็ฟาร์มกันไปเรื่อยๆครับผม อ้าว แล้วอันเลนอยู่คนเดียว ปาดอกไป โอ้โห ว้าวอีก ถอยเลย
สองขอให้โชคเข้าข้าง
เอา ไอ้หลามก็อยู่เว้ย มาดิ มาดิ เฮ้ย ไปไหน ฟิกตาม มาดิ 2-1 ไม่ถือว่าลุง มา โอ้โห แล้วไอ้หลาม
กำลังไป
เอามาเล่นก็ได้วะ มา สวยหลามมาต่อมาโอ้โหจะตายจะตายจะตายเฮ้ยเรียบร้อยแตก
ถูกโจมตี
สกอร์ทีม5-9ยังไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ โหแต่ไอหลามโคตรรวยตังจะไป 7,000 แล้วอะ
ก็ดีเหมือนกันนะ
ตอนนี้หลามข้างจัดเลยคือแบบใครก็เอามันไม่ลงแล้วอะ แล้วกลางโดนแล้วผมมาแล้วในจังหวะนี้ มาเปิดตีใส่เข้าไปมาดิโจ๊กโจ๊กเลยโหแล้วว่าวอีกไม่เป็นไร ต่อเนื่อง ไม่เต็มหัวทีนี้โอ้โหมาหลอดเอาไปแดก
ขอให้โชคเข้าข้างข้า
โอเคผมก็ได้แครี่เป็นไป
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
สัมพันธ์ช่างเป็นเรื่อง
เอาแล้วจังหวะนี้มาหลอดเปิดกาโวล่าไปครับผม มาผมมาช่วยแล้วสวยเนี่ยขอบ้าง มาดิ โอ้โหจังหวะนี้ ช่วยมุนโอ้โหแล้วติดด้วย ติดหินโอ้โหแล้วทำไมมันแรงโอ้โหว่าวอีกเรียบร้อย ไม่รอด ได้เลยหลามเดี๋ยวเจอกัน เอาคีล่า โอ้โห เรียบร้อย อยู่ดีไม่ว่าดีออกไปตายเฉย เกิดมาแล้ว เอาไงหลามมัดไม่เอาใจไม่กล้าพอ ตอนนี้ต้องให้เขาเงินมันนำกระจายเลย มาครับผมช็อตนี้มาหลอดจะโดดเปิดสวยแล้วเรียบร้อยโตโร่น่าจะกดระเบิด ตายครับเอาเลนเดินมา เรียบร้อยผมหัวอยู่คนเดียวด้วยมาดิไปจุ้ยหนี เอาตัวรอดเป็นยอดดีนะครับ โอ้ยบาแหลกแตกแล้วสวยไฮโน่รีป้อม มาดิเฮ้ยไอหลามมันอึดจัง มาเดี๋ยวเล่นอ้าวเรียบร้อยว่าว
ถูกโจมตี
โอเคตายไป โอ้โหว่ากระจุยกระจายเลยเว้ย เอาผมอันนี้ก็เอาก๊อตตัวแรก มาเดี๋ยวหลามโหยดีนะเราได้ไปมาเดี๋ยวเลน มาดิปลาดอกไปโหว่าว โอ้ เรียบร้อยแตกเอา มีก็เกิด
นี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
รอดไป เอาไอ้หลามมาดิ1-1อ่ะได้หมดแหละมาดิเงินน้ำไม่เกี่ยว1-1ได้หมดแหละมาดิ เฮ้ยจะไปไหน จะไปไหนนี่ไงตามสุดตามสุด ผมก็เกิดด้วยมาดิ ไม่รอดอยู่ดีไอ้หนู หนูไม่รอดเอาผักมาอย่างงี้สวย ได้สะใจแล้วได้ล้างแค้นคืนเรียบร้อย โอเคผมอันนี้ก็มาดันกลางอันนี้ผมเอาเอจิสมาเพิ่มเลือดครับผมไม่อยากกลับบ้าน โอเคครับผมได้บาแลกไป มาอีกคาโบล่า โจ๊กโอ้โหแม่งอันติอันหน้าโอ้โหฟิกออก
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
ไป ทีนี้ได้กลับบ้านจริงๆอะ
เคลียร์ creep เลนมังกรที
มาแล้วครับผมก็โอ้โหลำตัวคีบไป ลำเหนื่อยเลย โอ้โหแล้วหลามมาดิโอ้โหแล้วจะสู้ในดง super creep ด้วยได้เปรียบจัดเลยมา โอ้ยเรียบร้อยแตกมีก่อเกิดครับผม อุ้ยแล้วจะตายเอาวะเนี่ยโอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วกลับดีกว่า ครับผมอันนี้ก็ตีก๊อตตัวที่2ฮะ
ยกจ้วงแทง
เฮ้ยแล้วเลนมันเช็คว่ะ มาเอาแล้วเข้ามาอย่างนี้ โอ้โหอันติ ไม่ได้จะอันติอันเลนเลยดิ โอ้โหพลาดเลย ไปแล้วจุ้ย เอาไง ยังก่อนดีกว่าเคียวอ่ะเดี๋ยวซื้อล็อกคิวมาใช้ก่อน เอาหลามดันเวฟอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็จะเหงาๆหน่อยนะมานี่มา มานี่โอ้โหแล้วเพื่อนผมเยอะนะเรียบร้อยเสียเกิดไปหมดไป
skill ultimate ยังไม่พร้อม
โอ้โหแล้ว โอ้โห แม่งโคตรโหดเลยเกือบครึ่งหลอดแน่ นี่ถ้าไม่มี buff dark นี่คือ ตายอ่ะ เอาแล้วจังหวะนี้ผมเล็งโจ๊กครับผม นี่ปาไปสวยโอ้โหกดล็อกคิวมาอุ้ยแล้วเหมือนจะโดนอะไรเยอะแยะวะโอ้โหตายห่าเลย โอ้โหโดนอะไรเยอะแยะวะเนี่ย แล้วจังหวะนี้วีล่ามาย่ำหัวเลนไปเป็นไง เรียบร้อยกดแข็ง โอเคโดดออกหนีมาได้ โอเคครับผมก็เกิดมาแล้ว เอาไอ้หลาม มานี่ โอ้โหเยอะกดล็อกคิว สวย โอ้โหอเลนอุ้ย โอ้โหอะไรวะเนี่ยมัน burst แรงจัดเลย โอ้โห นี่ไงมารอดมารอดยังไง ไม่รอด โอ้โหไม่โดนอีก โอ้โหหมื่นกว่า โอ้โหแล้วโดน damage จริงไป10,000โอ้โหแล้วเหลือไฮโน่กันบ้าน นี่ไงเต็มหัวสวยจัดอย่างนี้โอ้โหแต่ super creep เรียบร้อยแพ้ผม ไม่เป็นไร ได้สนุกก็โอเคแล้วเกมนี้
ตัวและก้าวข้ามขีดจำกัด
โอเคครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้ ก็เดี๋ยวเอาไว้พบกันในเกมหน้าว่าจะเป็นฮีโร่ตัวอะไร
ไม่มีสิ่งใดที่ข้าทำไม่
เกมนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย